ชีวิตเราใกล้ความตายและเริ่มมีความเสี่ยงแล้วเราต้องหันมามองแล้วว่าเรากำลังแก่เจ็บตายแล้วความตายนี้ไม่รอไม่รอแก่นะเด็กก็ตายได้กลางคนก็ตายได้ตายได้ตลอดเย็นนี้พรุ่งนี้อาจจะตายก็เป็นไปได้ตลอดเวลาพระองค์จึงตรัสว่าอย่าประมาทนะไม่ให้พวกเราประมาทต่อความแก่เจ็บตายนะ เพื่อให้เรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นธาตุตามธรรมชาติเป็นธาตุตามธรรมชาติไม่ได้มีดีมีเลวอะไรไม่ได้เป็นของใครเกิดดับอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ชีวิตเราทั้งหลายกำลังเข้าใจผิดว่าจิตเป็นเราร่างกายเป็นเราแต่ถ้าโยมปล่อยวางได้โยมหลุดพ้นปัญหาทำไมต้องหลุดพ้นเพราะว่าถ้าไม่หลุดพ้นยมต้องเกิดอีกและปัญหาเกิดอีกคืออะไร ต้องแก่เจ็บตายอีกแก่เจ็บตายอีกถ้าเป็นเทวดาตลอดมนุษย์ตลอดก็คงไม่มีปัญหาแต่ต้องไปผ่านนรกกับเนริษานปลิวิสัยเพราะยังเป็นปุถุชนยังไม่เป็นอริยะต้องผ่านสามกติข้างล่างแน่นอนนี่แหละคือปัญหาว่าทําไมต้องเป็นอริยะทําไมจะต้องรู้อริยสัจสี่ความเกิดแก่เจ็บตายใครรู้เรื่องนี้เป็นอริยะ ยมมีความรู้ขนาดไหนก็ตามถ้าไม่รู้เรื่องอริสสสีพระพุทธเจ้าบอกยังไม่ได้ปริญญาคือยังไม่มีความรู้นะแล้วก็ยังไม่พน้นนรกกำเนิิชานปริวิสัยดังนั้นอริสตส,สีเป็นเรื่องจําเป็นเร่งด่วนที่สุดในชีวิตที่จะต้องรู้อันดับแรกตั้งแต่เกิดมาเลยเพราะเกิดมาทุกคนพร้อมตายนะจะเอาตัวรอดจากความตายได้อย่างไรอริสตส,สีนี่แหละ และง่ายที่สุดคือพระองค์บอกว่าให้เธอมีสติสัมปชัญญะรอคอยการทำกาลละนี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลายมีสติรอคอยการตายนะถ้าวันใดวันหนึ่งโยมกำลังจะต้องตายโยมต้องมีสติรอคอยการตายมีสติรอคอยการตายทำอย่างไรพระองค์บอกว่าให้เจริญสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่นั้นพระองค์อธิบายด้วยอะไรด้วยอาณาปานาสติ